Office Syndrome
จะ Office Syndrome อันเนี้ย
อันนี้อะไรคะ
ทำงานเกี่ยวกับไม้ยางยกแบกหาม
อ๋อ อืม
ไหลล็อกล็อกล็อก
นั่นแหละพ่อใหญ่ Office Syndrome ใช้แขนมาก อ๋อ ไล่ติดจากการทำงานหนัก
ละอย่างกัน
อ๋อ น้องมนทิลาสวัสดีค่ะ น้องออยสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้อากาศสดชื่นกำลังเย็นสบายค่ะ ตอนนี้แก้อาการให้กับ
ดูตั้งเหรอ เขาไม่ปิดแล้วเรา
ชาวเมียนมานะคะ เขาทำงานหนัก
โอ้ย
ก็เลย
อย่างว่าเด็กขนาดเราก็
ปวดตึง ปวดตึง
เดียวนี่
ขออนุญาตนะคะ
ขนาดคนใหญ่ ความจำยังสั้นเลยแป๊บเดียวนี่ นี่นะน้ำภาษาอะไรเด็ก
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
นี่นะร้อนอยู่นี่ เนี่ยถ้าร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะติดเนี่ย
คุณยุพด
เนี่ยพอติดเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย
ีสวัสดีนะคะ
เส้นเนี้ยมันจะวิ่งเนี่ย
น้องวันนิพานะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน
เนี่ยมันจะวิ่งอย่างเงี้ย แต่มันเจ็บมาก เพราะมันเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ติดเยอะ
สุขภาพดีคือลาภอันก้อนแรกของเรานะคะ ตอนนี้ ถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็หาทรัพย์อย่างอื่นไม่ได้ วันนี้แก้อาการให้กับ ชาวเมียนมานะคะ ที่มาทำงานแถวนี้ เขาทราบข่าวกันมา เขาก็เลย แนะนำกันมาค่ะ
ชาวเมียนมาเนี่ยถ้าเขามีความศรัทธาหมอ คนไหน
ค่ะ
เขาก็ บอกกล่าวในทีมไป
อื ม
รักษาไปดูแลสุขภาพแล้วก็ให้ความเคารพหมออย่างดีด้วย
อืม อืม ค่ะๆ
ใช่
อืม
ผมก็เลยชอบคนชาวเมียนมาบางสิ่งบางอย่างเขามีความเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะๆใช่ๆ
แม้แต่ครูบาอาจารย์แม้แต่หมอเขามีความเคารพมาก
อืม ค่ะๆ เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ เจ็บเกินบรรยายครับ โอ้ย
อืม สวัสดีนะคะ น้องสมฤทัย นครศรีธรรมราชนะคะ
มันล็อกหลายเส้นน่ะ มันก็เลยยกไม่ค่อยขึ้นมันยืดไม่ค่อยออก โอ้ย
Very hurt, right? <laughs>
เจ็บจนทนไม่ค่อยได้เลยจุดเนี้ย
<laughs> ไม่ค่ะ อยู่ ทักทายเข้ามานะคะ <chuckles> ทักทายเข้ามานะคะ ทักแชทเข้ามานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาดูไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์ขายของ อันนี้ไลฟ์นวดแก้อาการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช็คหน้าโปรไฟล์นะคะ พิกัดนะคะ นี่นะคะ อาการยกแขนไม่ขึ้นใช่ไหมคะหมอเขียว
ใช่ครับ
ยกแขนไม่ขึ้น
แขนมันจะล็อก
แขนล็อก แขนชาร่วมด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แขนชา แขน นิ้วชา นิ้วกำไม่เข้า
จะมีอาการปวดร่วมปวดแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดปวดแบบมีความหงุดหงิดมาก
ปวดตุ๊บตุ๊บ
ปวดแบบนอนบางคนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับใช่ค่ะ
เรียกว่าระบบประสาท อาการของระบบประสาท
ค่ะ ระบบประสาทนี้ล็อกแล้วจะทำให้ นอนไม่หลับ เพราะว่าระบบลมหายใจเราไม่ปกติ
ยิ่ง อากาศเย็นยิ่งจะมีอาการปวดนะครับ
ยิ่งปวด แล้วก็นอนในห้องแอร์ก็ยิ่งปวดใช่ไหมคะ
โอ้ยิ่งปวดมากเลยครับ
ยิ่งปวดมาก ฝนตกอากาศเย็นแทนที่จะสบายนะคะ ก็จะปวดมาก ที่นี่เรามีหมอหลายคนนะคะ มีทั้งหมอหญิงหมอชาย เดี๋ยวจะมีหมอเพิ่มเข้ามาอีก3ท่าน วันนี้วันสบายๆหลังจากที่เราหยุดไป ภารกิจด้วยวันพระด้วย หยุด2วันวันนี้ยังสบายๆอยู่ค่ะ ก็เลยจะ หมอเขียวจะ นวดอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ ท่านใดมี ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ อันนี้นวดเท้า แก้เท้าชา เท้าตึง
อันนี้ระบบข้อเข่า
อ๋อ ระบบข้อเข่าด้วย
ข้อเข่า รู้สึกว่า
ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ กดติดตาม นะคะขอบคุณมากค่ะจะได้สาระดีๆสาระของการดูแลสุขภาพ สาระในการดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง ใช้สมุนไพรที่อยู่ในบ้านของเราดูแลสุขภาพกันนะคะ นวดแก้อาการนะคะ นี่เช็คอะไรคะหมอเขียว
เช็คระบบ ทั้งหมดนะครับเพราะว่าอวัยวะระบบ การเคลื่อนไหวการเยี่ยวการ อิสระของร่างกายมันต้องเป็นปกติ เราไม่ได้ไปฝืน แต่เรา ช่วยกระตุ้นให้เกิดการยืดหยุ่นอ่ะนอนหายแล้ว
เช็คหน้าโปรไฟล์หรือทักแชทนะคะ น้องสาวใต้ ป้ายเวียงสะเดี๋ยวทักแชทกันมานะคะ มานะคะ น้อง DYA ทักแชทมา จองคิวได้นะคะตอนนี้นวดตรงนี้เพื่ออะไรคะหมอเขียว
ทีนี้ก็เกี่ยวกับเส้นหน้าเส้นแขนเส้น ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับเส้นที่ลอดกระดูกไหปลาร้าขึ้นไปหา ต้นคอขึ้นไปหาหัวด้วยที่ว่าคนปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
เป็น Office Syndrome เป็นพวกไมเกรนพวกเนี้ย
ค่ะ ใต้ไหปลาร้านะคะ
มันจะลอดจุด
อันนี้ แล้วก็
นี้ก็ข้อต่อ
ข้อต่อแขน
ใช่แล้วก็
ข้อต่อหัวไหล่ไม่ใช่ข้อต่อแขนข้อต่อหัวไหล่
เรากดแล้วก็มันจะไปออก สะบักด้านหลังด้วยนะครับ จุดนี้ เป็นจุดสะท้อน เพราะมันเป็นจุดใหญ่
ค่ะ จุดตรงนี้จุดอันตรายนะคะไม่ชำนาญห้ามนวดนะคะ จุดที่ ข้อต่อและเป็นจุดต่อมน้ำเหลือง หมอไม่ชำนาญห้ามให้นวดให้นะคะ เดี๋ยวจะมีการ ฟกช้ำดำเขียวและอักเสบได้
เข้าไปไหม ข้อ
นี่
ไปไม่ไป
เทคนิคขั้นสูงค่ะ
ไม่ไป ไม่เข้า ตึงมากเลยเนี่ยเรียกว่า
ตึงมาก
ถ้าไม่ไปอ่ะ
เทคนิคขั้นสูงค่ะแต่ให้ดูว่า
ปกติมันต้องไป
เรามีเทคนิคในการนวดรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็ เคสหนักๆ
ไปไหมไม่ไปไม่ ตึงมากเลยเนี่ย
เคสหนักคืออัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ
เยอะตึงเยอะ เยอะเราก็
น้องปัด หนุ่ยเหมยตามตัวปวดถ่ายทอยปวดมึนๆน้องต้องแคบรักษานะคะน้องปวดว่ามึนๆแล้วน้องเป็นไมเกรนด้วย น้องเป็นไมเกรนรวมด้วยนะคะ
ภาษาโบราณก็ว่าลมปะกัง
ลมปะกัง
ภาษาปัจจุบันก็ว่าไมเกรน
ลมปะกังคือไมเกรนนะคะ หมอเขียว หมอเขียวบอกอย่างนั้นนะคะ
มานวดมาเคลียร์จุด บ่าจุดรอบสะบักจุดต้นคอ
ค่ะ
หัว บางทีเราก็ต้องนวดที่ช่วงขาด้วยเพราะว่า เส้นอิทาปิงกาลาก็คือเส้นเกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะน้องชะเอิงเอย
กระดูกนะครับ
มาเมื่อไหร่เอ่ยชะเอิงเอิงเอย มาเลยจ้า <laughs> สวัสดีนะคะทุกท่าน
มาครับ
มีปัญหาสุขภาพ เรื่องอะไรก็ทักแชททักถามกันได้นะคะ เรายินดีตอบทุกแชทนะคะทุกคำถาม เพื่อให้ท่านสามารถ บำบัด โรคให้สามารถ มีกำลังในการประกอบอาชีพไปได้นะคะ ได้ค่ะ น้อง จะเอิงเอิงเอย น้องนัดได้ยังเอ่ย
มากมันไม่ออกเลย จริงๆ
ต้องมานวดใหม่ใช่ไหมคะ
ต้องมาเคลียร์อีกเพราะว่ามันตึงมาก
อ๋อค่ะ
มันสะสมเยอะ
เดี๋ยวนัดมานะน้องนะ
ร้อนร้อนเนี่ยตัว อีกเยอะ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวหมอรอค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ๆเขาดีขึ้นไหมคะน้อง ชะเอิง
เยอะนะเนี่ย
เขย่าไหล่เขย่านวดแบบเขย่า
แสดงว่าติดนานแล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มีปัญหาสุขภาพก็ทักถาม ทักคุยกันได้นะคะ มีทั้งแก้อาการ แก้อาการแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหามดลูก มีบุตรยากก็ทักถามกันได้นะคะ ปวดเมื่อยทั้งตัว ไมเกรน Office Syndrome แขนชาขาชา ปวดตึงบ่าคอหลังไหล่ ปวดเมื่อยทั้งตัว อันนี้ เราแก้อาการกันได้ค่ะ เสียงกระดูกลั่นละค่ะ
อ่ะดูดิ ยังติดเยอะไหม นี่มันรั้งตั้งแต่เนี้ย เนี่ย ดีขึ้นไหม เนี่ยต้องเคลียร์ตรงเนี้ยอีกให้ออก
ต้องรออีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ ต้องรออีก
ใช่ต้องเคลียร์
ต้องนัดอีกวันไหนคะ
เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันรั้งพอเรายกแล้วเนี่ยพวกเนี่ยมันรั้ง หลังมันจะเคลียร์ในนี้ไม่ลง มันตึงเยอะผมกดเข้าไปไม่ลึก
เดี๋ยวถ้าแก้เยอะเกินไป
ต้องกด
เดี๋ยวจะไม่สบาย
อักเสบ อ่ะยังไงดีขึ้นไหม ต้องถ้าว่างต้องมาเคลียร์อีกเพราะว่าเนี่ย
ติดตรงสะบักเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ข้างหน้าก็ติดเยอะ ติดพอติดแล้วกดเข้าไม่ถึง มันตึงเก่ง เจาะเข้าไม่ถึง
ค่ะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาวันหลัง
ค่อยนัดใหม่
มาวันไหนครับ
วันไหนอ่ะ ว่างวันไหนส่วนมาก
แต่ว่าผมก็เดี๋ยวนี้ไม่หายอะไรก็ทำงานไม่ได้เลย
อ๋อ
อ๋อ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคาร
ผมก็เวลาขับเรียนอยู่แล้วก็ขอไม่ไง
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันติดในคอเนี่ย
พรุ่งนี้ได้ไหมพ่อใหญ่หรือว่าอีกวันหนึ่ง
นี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันพุธ
วันที่เท่าไหร่
วันที่7
7มีเยอะไหมคิว
อันนี้คนเองในหมดแล้ว
ต้องดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องเช็คได้ให้นะคะ
ให้เดี๋ยวให้หมอคมเจียให้ก็ได้พวกนี้
อ๋อหมอเขียวไม่อยู่
อยู่นั่นแหละเอ้าเปลี่ยนหมอบ้างบางทีหมอความชำนาญไม่เหมือนกัน
เออเออเออ เปลี่ยนพลังงานได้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 โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ พรุ่งนี้นะ
ได้ได้ค่ะพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
นัดพรุ่งนี้นะคะตอนเช้ามาได้กี่โมงคะ
มาได้ มันหมอว่างแล้วก็มาได้จับทีเลยนะครับ
เพราะว่ามันทำงานไม่ได้อะ
อ๋ออ๋อ9 โมงนะ
เพราะว่ายกไม่ได้ล็อก
ครับผม
9 โมงโอเคได้ค่ะ อืมอืม
มันล็อกมันหนีบมันหนีบแล้วเนาะ
อืมอืมอืม โอเค เจ็บไหมเจ็บยังเจ็บมากใช่ไหม
ที่
อืมอืมเอาหญ้าหมอน้อยไปกิน ได้ไหมพ่อใหญ่
จริงๆต้องยายา
จ่ายยาอะไรพ่อใหญ่
มันปวดเฉพาะในข้อใช่ไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นแล้วบอกว่ามันยืดขึ้นเยอะแล้วปกติมันยกขึ้นไม่ได้
อืมอันนี้ยกขึ้นได้หน่อยนึงแล้วใช่ไหม
มันเกร็ง ยกขึ้นได้นิดหนึ่งแล้ว
มันจะคือหมออยู่กับ
ใช่
อ่าอ่า
ครึ่งนี้
อ่าอ่า
คือได้
เอาได้ครึ่งหนึ่งละ
ยังต้องเคลียร์อีกเพราะว่านี่มันตึงเกร็งพอเกร็งแล้ว
เออ
ดูจาก มันโผล่แล้วก็มันร้อน
เออ
ร้อนยิ่งมันติด
อ๋อมันร้อนอยากกินน้ำเย็นนะ
มันร้อนครับ พอมันค้างติดเนี่ยมันติดรอบเลย ตั้งแต่ตรงเนี้ยมา มันร้อน
อืม
ร้อนเนี่ยมันติดหลายจุด
ไม่กินไม่กินน้ำเย็นเนาะ เออ แล้วก็แอลกอฮอล์ของหมักดองทั้งหลายทั้งปวง ก็งดไปก่อน เพราะว่ามันอักเสบมันร้อน
กินยาอะไรอยู่บ้างไหม
เนาะกินอยู่กับยาอะไร
ยาแก้ปวด
ไม่ใช่
แก้อักเสบ
ไอ้อยู่ ชุดนู้น800 กว่า
อืม
โอเคแต่นั้น ลูกขนาดนี้ไม่ยาใหญ่มากเลย
ยายา
บ้านหมอหรือว่าร้านขายยา
ไม่กับเออผมพูดว่าใช่หมอแล้วก็ ที่ ไม่ได้ที่หมอครับที่ไลน์ครับ
ร้านขายยา
อ๋อค่ะ
มาเลย
อืม คนไข้มาอีก แต่ไม่มันเป็นสมุนไพรหรือว่าอะไรคะที่กินอยู่
ที่
ฮะแคปซูล
เป็นยาล่วง
อ๋อ อ๋อยาอ๋ออ๋อโอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหายไวๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่ง เออขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับหมอเขียว
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอใหม่นะคะสวัสดีค่ะ